อยากเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อยากเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็อยากเปลี่ยน user นะคะทำยังไงตามมาเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าต้องการแก้ไขเราก็จิ้มไปที่แก้ไขโปรไฟล์ค่ะ เปลี่ยนรูปก็จิ้มที่รูปเลยค่ะ แล้วก็อัปโหลดรูปขึ้นมาเลย เลือกภาพถ่ายที่เราต้องการเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยระบบก็จะเปลี่ยนให้เลยนะคะต่อไปชื่อช่องนะคะ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยตรงนี้นะคะ พิมพ์เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะต่อไปเป็นชื่อผู้ใช้งานนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนได้ก็คือทุกๆ 30 วันถึงจะเปลี่ยนได้นะคะ แก้ไขเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกสีเขียวนะคะ เรียบร้อย เท่านี้เองค่ะ ไม่ยากใช่ไหม ลองไปทำกันดูนะ ใครทำเป็นแล้วพิมพ์มาว่าทำเป็นแล้วนะคะ และหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดใจคอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนที่เขายังไม่รู้ได้รู้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ